ตอนนี้นะคะ เราสั่งหัวเชื้อน้ำยาล้างจาน เอ็น เจ็ดสิบ มา หนึ่งกิโลกรัม ก็รวมค่าส่งแล้วจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ สั่งแบบนี้มาทำมันจะได้เยอะกว่าที่เราไปซื้อแบบตามท้องตลาด แล้วก็หอมด้วยเพราะว่าเราจะทำเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นการทำน้ำยาล้างจานกันเลยนะคะ ส่วนผสมหลักที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือมะกรูด อันนี้เก็บมาจากที่สวนเลยค่ะ นี่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามาล้างมะกรูดกันก่อนนะคะ มะกรูดที่สวนเรานะคะ ลูกใหญ่มาก ลูกเท่านี้เลย หลังจากนั้นนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อที่จะนำมะกรูดอันนี้ไปต้ม นี่ค่ะ เราก็ใส่หม้อแล้วก็ต้มมะกรูดที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ต้มจนเดือดเลย นี่คือน้ำมะกรูดนะคะ ที่เราต้มจนเดือดแล้ว เดือดแล้วเดือดอีกค่ะ จริงๆค่อยต้มเดือดก็พอแต่เราเดือดจนแบบเนี้ย เพราะว่าเราจะเพื่อที่จะไปบีบน้ำออกจากมะกรูดออกให้ให้ได้ให้หมดค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้มันเย็นกว่านี้สักหน่อยเพราะว่ามันร้อนมากมันจะบีบไม่ได้ น้ำมะกรูดที่เราบีบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณเท่านี้ ส่วนนี้ก็คือเปลือกมะกรูดที่เราบีบน้ำออกไป แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมด เพราะว่ามันร้อนมันบีบมากไม่ได้ แม่บอกว่าเสียดาย ก็เลยมานั่งยีเอาแบบส่วนที่เป็นเนื้อ เอาให้ได้เยอะที่สุด นี่ค่ะ แม่ก็มายีเอาจนถึงหยดสุดท้ายเลย เพราะว่าเสียดายค่ะ แต่จริงๆตามสูตรเขาก็ไม่ได้อย่างนี้นะ เขาก็แค่ต้มให้เดือดแล้วก็บีบเอาน้ำเฉยๆ แต่เราคิดว่ามันก็น่าจะไม่เป็นไร หลังจากนั้นเทน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ ลงในกระมังนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือ เพื่อที่จะทำเป็นน้ำยาล้างจาน คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน นี่เลยแม่ก็เทเกลือส่วนเราก็คน แต่รู้สึกว่ากระมังมันจะใหญ่ไปนะคะ มันไม่ถนัด เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็นใส่ภาชนะที่มันเล็กกว่านี้ดีกว่า เราเปลี่ยนภาชนะให้มันเล็กลงแล้วนะคะ เพื่อง่ายต่อการคน ตอนนี้ก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วค่อยๆผสมน้ำมะกรูดที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปคนเลย คนไปเรื่อยๆ แล้วก็คนไปทางเดียวกัน นี่ค่ะ มันจะเริ่มข้นแบบนี้ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใช้เวลาคนนานอยู่เหมือนกันนะ เพื่อที่จะให้มันเหมือนรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำข้นๆ คนจนได้ลักษณะที่ต้องการนะคะ ก็เหมือนกับน้ำยาล้างจานทั่วๆไปที่เราใช้ อันนี้เราเอามาทดลองใช้นะคะ ก็ฟองเยอะมาก กรอกใส่ขวดแบบนี้ค่ะ ไว้ใช้ได้นานเลย ก็ถือว่าเป็นการประหยัดด้วย ใครที่อยากลองทำก็สามารถที่จะซื้อมาทำได้เลยนะคะ